เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ เราอยู่กันในเกม Knife Simulator นะครับ กับ น้องของผมนะครับ ที่เล่น ด้วยกันคลิปที่แล้วนะครับ คลิป Mad City นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปเต็ม อัพลงด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ อยู่ตรงเนี้ยแหละ ตรงที่มีก่อสร้างเนี่ยเป็นสีเหลือง อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย
แตก
คลองหนเว้ย มีด มีด มีดทะลุได้ อ๋อทำไมกดไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกดไม่ได้ อ๋อ ปิงหรือเปล่านี่ เอ้ยเอ้ยอุ้ยแต่ว่าฆ่าได้นะ แต่ฆ่าได้นะ <laughs> เออ
แมวมีสองอัน
เฮ้ย
ที่แบบวีทีละสองอัน
อ๋อทำไมย้อนกลับมาเนี่ย
วีทีละสอง
อืมอืมมาดิ มาดิ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวคนจะหาว่าเราเป็นคนแฮกอะ
บ้า
<laughs> ไม่ใช่คนแฮกนะครับ ผมพูดเล่น อุ้ย
คุย คุย
จริงๆแล้วแบบนี้ผมก็เคยเล่นแล้วนะ
กาปู
อ๋อ เคยเล่นแล้วนะครับ แต่ว่า เป็น account เก่านะครับ ก็โดนแฮ็กเป็นที่เรียบร้อยครับ เพราะว่าผมไปเข้า map อะไรสักอย่างแหละ map Roblox นะครับ แล้วก็เข้าไปในเว็บอะไรสักอย่าง เป็นเว็บแบบว่าให้เราเล่นเกมนะฮะ เล่นเกมแบบมินิเกมอะไรสักอย่างในในเว็บนะครับ ผมก็กดเข้าไปเล่นเล่นเล่น ผมก็เลยโดนแฮ็กครับ นะ คือคือมาดูอีกวันหนึ่งก็โดนแฮ็กเลยครับ เข้าไม่ได้เลย โอเค เข้าเรื่องเข้าเรื่องกันต่อ
ตา
<laughs> อุ้ย วิ <laughs> โดนเหมือนกันนะดิ โดนเหมือนกัน นี่ <laughs> นี่กัน เราต้อง เราต้องถือโอกาสนี้ ให้เป็นโอกาสทอง เป็นไงล่ะ โอกาสทองมาแล้ว มาดิ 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 เอ้า ร้าน
มีราชามีบนหัวเลย
มาดิ อุ้ย
ทีละสอง
<laughs> มีทีละมีทีละสองงั้นเหรอ ไซเบอร์
ไม่มีทางสู้กูได้แล้ว
เอากูมีมีด candy ทำไมกูไม่ใช้วะ มีมีด candy ทำไมไม่ใช้เนี่ยไอ้มีดตัวนี้ก็ได้ อ่ะ เอฟเฟกต์ขอขอดูเอฟเฟกต์หน่อยนะ ในเอฟเฟกต์ไม่ค่อยต้องการหรอกไม่ต้องการเอฟเฟกต์กระโปรง มันมันนำก็น่ารำคาญไง ไหนล่ะ
ตายนั่นตาย
ตายก็ตายตอนนี้เลือกมีดอยู่
นั่นนะ ไม่มีเลย ไม่มีเลย ไม่มี
อ๋อ
อ้าวกูตายแล้ว แล้วก็ต่อ
ว่าดีได้เป็นราชาเนี่ยได้เป็นราชา อืม
โดนไหมโดนแม่
อือหืออุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าอย่าอย่าคิดอย่าคิดแม้แต่จะคิด
ทีละห้าทีละหกถึงเลยนะสี่แล้ว โดน นี่ไงตายแล้ว
มาดิ มาดิ เอ้า
สู้นะจะสู้อะไรนะ จะโป่ง มีแบบเยอะมาก กูไม่ได้หรอก อุ้ยอุ้ย ช่วย
โอ้โหมีดแรงจังอะ แล้วตอนนี้มี
เอาโป่งมันไป
นี่มันสามร้อย หกสิบเอ็ด ดอลลาร์ หกสิบเอ็ดบาทละ เออ
เคยทำที่อะไรบนภูเขาอ่ะ
ฮะ ไหน
อืม
ใกล้ๆอีนี่เฮ้ยได้ไงได้เห็นละเห็นละ
คือ
อ๋อตรงนั้นเอง
ก็มี อ่ะ
<coughs> เอาตายเหรอ น่าสงสาร โอ้
ครับ
เออ
เองเองเพิ่งเข้ายี่สิบสี่
เอาก็มันไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วไง โอ้ถ้าเป็น account เก่านี่คือ
แต่
ไม่ account เก่า account เก่านี่โหดกว่านี้ พันกว่า kill เลยอะจริงๆแต่ก่อนอะ ยังจำได้อยู่เลยตอนนั้น
เราก็เหมือนเรา ตายเลยนะ
นี่โดนโดน
โอ้ตาย
เอาแล้วไม่ได้เป็นราชา
กูไปเลยมันต้องพายเยอะ
ไม่ได้เป็นก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ คิดอะไรมากเลยแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวคือตัวนี้ก่อน ชึบเดี๋ยวเปิดไปเดี๋ยวขึ้นไปอ๋อตกตกขึ้นไป เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปมีใครไหม อืม อ้าวอยู่ตรงนั้นนี่เองใช่ไหมนั่นเองใช่ไหม อยู่ไหนเนี่ย
เอ้าแต่
อ้าวนั่นไงเห็นแล้วอยู่ตรงนั้น จริงเอ้ยเอ้ยเกิดใกล้ๆพอดีเลย ยู มาดิ อุ้ย
แตก
<laughs> เอ้าอะไร
แตกอะ
อ้าว คนน้อยเหรอยัน เฮ้ยมันกระโดดมันกระโดดตรงนั้น เดี๋ยวเปิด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 มีดเปิดมีดเปิดมีด
แต่
เปิดมีดเปิดมีดเปิดมีด อันนี้ โอ้โหไม่เล่นนานแล้วมันไม่ค่อยไม่ค่อยจะ
เอ้าเป็นไรนะอ้าวกูเป็นไร กูก็
<laughs> เฮ้ยปิงหรือเปล่าวะ
มึงหลอยกูจังไว้มึงใครวะ
ใครคือเจ็ดสามเก้า
มึงใคร มึงก็มึงก็ฆ่ากูจนหมดแหละมึงฆ่ากู
เดี๋ยว โอ้ย
อุ้ย อุ้ยคนตีนอ่าสัตว์โดนกูด้วย เฮ้ยทำไมมันแม่นจังวะ
เอามันอยู่ที่ฝีมือ
ตายกู โจกอะไรตายแล้ว
อืมอุ้ย
ตายตายกูบอก
เฮ้ยเดี๋ยว ตอนนี้ได้กี่บาทแล้วเดี๋ยวนะตอนนี้ได้ประมาณห้าร้อย อุ้ยล่องหนนี่เท่าไหร่ไม่นี่ไงล่องหน ก็ซื้อเออมีแล้วทำไมไม่เลือกเอาวะ
อืม
โอเค
อ้าวโดนเฉยอยู่บนเขาตายเลย
อ่า มา
อ้าวกูก็ตายไอ้ไฟละ
เอามาร์ชเปโล่มาร์ชเปโล่บ้างไงมาร์ชเปโล่มาร์ชเปโล่ เสื้อมาร์ชเปโล่เนี่ย ใครเป็นติ่งมาร์ชเปโล่ต้องขออภัยด้วยนะ
เลย
<laughs> เออ
เฮ้ยเป็นราชาเลยนะ
เอ้ยมาเด้
ปั่น ตายนะ
อุ้ยตายนะตายนะถ้าตายแล้วอ่ะ
ใครเป็นสิ่งที่ก็ขอคุยเลยนะครับ
เอาเลย ร้อนว่าได้พูดอะไรก็ไม่รู้
เออ
อุ้ยแตกก็ไอ แตกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปตรงนี้แล้วกัน
ขอแจกคุย
เออ
รู้กลาง
มาเลยมาเลย
ไม่เห็นมีใคร
อ๋อ
หายไปไหน
คนมันน้อยก็บอกแล้วไง
เริ่มมีคนน้อยเหรอ
ไปหาเซิร์ฟใหม่ไหม
ตอนนี้กี่ทุ่ม
จะสองทุ่มแล้ว
ที่นู่นก็นอนเลย
ที่ไทยน่าจะประมาณ โอ้ยน่าจะตีตี
ตีตี
ตีหนึ่งเที่ยงคืนแล้วมั้ง
เที่ยง เที่ยงคืน
เออน่าจะเที่ยงคืนแล้วที่ไทยอ่ะคิดว่า เห็นใครข้างล่างแล้ว ใครถือดาบไฟอยู่นั่นอ่ะ อุ้ยตกตกตก
ดาบดาบดาบเป็นมีดอะ
อุ้ยอุ้ย
ไปละไปละไปละ
โอ้โห
โอ้ย ข่วยเลย สวิง
สวิงเฮียเลยล่ะส
อ๋อ
ไอ้ สวิงอะไรล่ะ
อ๋อใครมันดึกใครมันดึกอ่ะไปแล้วมันแม่นจริงๆ
เจอกันร้าน
แม่งมันกูเออ
เจอกันที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตกัน
บอกมึงบอก
เจอกันที่ร้านค้ากันซูเปอร์มาร์เก็ต
มึงบอก ไปแล้ว
ถ้ากล้าก็มา
หนีแล้วมึง
เนะ
มาล็อกไฟนะ
ถ้ากล้าก็มาเลย
ไม่โดนวะ
อยู่ตรงนี้เนี่ย ตรงรถบรรทุกเนี่ยตรงพ่วงรถบรรทุกเนี่ยมาเร็ว
ทุบก่อนใช่ไหม
มาดิ ทุกทุกทุกเลยล่ะ นะ
เดี๋ยวคนเริ่มเข้ามาแล้วดูดูดูสอง
เฮ้ยมีคนเริ่มเข้ามาแล้วจริงๆด้วย
สามสี่ สามหกอยู่อ่ะ กู
อ๋อนี่ไงเห็นละอืม อ้าว
ไม่ได้แดกอ่ะ กูไม่
<laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะมัน ไม่จริงนะ
กาก
ไม่จริงนะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อันนี้ยิงทีเดียวสามใช่ไหม
เอ้าแม่งแม่งชิบหายเป็นใครวะ อันดับหนึ่งเซิร์ฟวะ
ไม่เนี่ยเนี่ยไอ้ถามอันเนี้ยเนี่ยอันนี้มันยิงหมดเลยใช่ไหม
กูควรจะโหด
ใช่ไหม
ฮะ
เนี่ยอันนี้มันยิงแบบทีเดียวเลยใช่ไหม
ใช่มันแค่เวลายิงตายคนตายมันก็จะแบบมีเศษมีดแล้วลูกตกลงมาจากฟ้า
เอาเหรอ
กระจอกจะตายอย่าไปซื้อก็ไม่รู้ว่าทำ
มันลองหนเนี่ยแหละดีสุดละคิดว่า อุ้ยอุ้ยมีคนเกิดใกล้ๆด้วยไอ้ไอ้หัวไอ้หัว ไอ้หัว หนังสือพิมพ์เนี่ย อ้าว โอ้โหตอนนี้แค้นในหัวหนังสือพิมพ์มากตอนนี้
โอ้เจอแล้วไอ้หัวหนังสือ
เกม Mad City ก็แค้นในหัวเป็ดเกมนี้ก็มา แค้นในเอ้ยแบบนี้ดิเออ แบบนี้แค้นในไอ้หัวกระดาษนั่นน่ะ
มันด่าเดี๋ยวกูฆ่ามันตาย
ข้ามได้หัวกระดาษนะ
มันตาย
เลือกมาได้หัวกระดาษแล้วกัน
ตาย
อะไรเนี่ย
ใครมันมา
อุ้ยได้ไงไอ้เสื้อมัชเมลโล่
โอ้โหโหดเกินจนขอเป็นเพื่อน
กระดาษหัวกระดาษ
ขึ้นมาอูแรง
โอ้โหดูโดนลุม
กูขึ้นโมเทลแล้ว
เอาเอาติดบั๊ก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  อันนี้เอาอู่
กูดาบ
เฮ้ยมันเป็นดาบไฟฟ้า เฮ้ย
มึงเอา
เฮ้ยมี
มึงเอาแม่งตาย
มึงเหรอเป็นราชาฮะ มึงเหรอเป็นราชาฮะ มึงเป็นราชาเหรอฮะ อุ้ย
ไม่น่ากันจังวะ ท่าอะไรอยู่เนี่ย
เออ เออ
เชือดไก่ให้ดิ
อุ้ยเชือดไก่ลิงดูอุ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลย
เอาแล้ว
อืม
นี่
เฮ้ยมัน มันเล็งรอเลยนั่นน่ะ มันเล็งรอเลยมันอ๋อบักบักบักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันปิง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  ปิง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 
ดูแบบโอ้โหแม่งในในเนี่ยมึงมึงลองกดเข้าไปดูมีแต่ยัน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 
โอ้โห
ยันแล้วมึงดูตลอดอยู่ในเกมนะ
Who will test us ใครทดสอบพวกเราใครจะทดสอบพวกเราอะไรวะ ใครทดสอบ บ้าหรือเปล่า
ว่า
เอาอ่านมั่วอะไรก็จริงเนี่ย เอาไม่รู้แล้วจะพูดทำไมอ๋อ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอหัวทอง ไอผมทองไอผมทอง
บอกมึงเห็นไหมสีฟ้า
โอ้ยแค่แมวจริงเฉย
พุ่งเกินไป
แค่แมวจริงเฉย
เรื่องกันเกินไป
อุ้ย อืมตายซะ
โอ้โหแม่งดูกูฆ่ารัวเลยโอ้โหแม่งยันยันยันดูดู
<laughs> อืม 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 คลิปนี้ไม่อาจนานแล้วกันมันเดี๋ยวมันจะ คลิปมันจะยาวเกินไป เฮ้ย ไหน มาวัดฝีมือกันหน่อยดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยตุ๋ยวะนี่มันขี้ตุ๋ยวะ ขี้ตุ๋ยเหรอ ขี้ตุ๋ยเหรอ ขี้
ฟันนะ
ขี้เอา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  เอาเพิ่งเอา อะไรวะเพิ่งเกิดเอง เพิ่งจะเกิดเองไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ย
อ้าว
อุ้ยตายกันรัวๆเลย <laughs> เอ้า
กูก็ฆ่ารัวๆเลยดูเนี่ย
อุ้ยอุ้ยดูดาบมันดิอุ้ยมันโคตรอุ้ยโดน นี่ดูดาบดิเอาหายแล้ว เป็นดาบแดงๆนะ เฮ้ยได้ไงมันยิงอีอยู่มันยิงมันมันจะเอาคืน
นี่ห้าพันหรอกู
เอา เอา เฮ้ยอีเป็นราชา
อ๋อ
เป็นไอ้ได้ได้หัวมงกุฎเมื่อกี้ เมื่อกี้ได้หัวมงกุฎ
Teleport to you อะไรฆ่าตุ๊ก teleport ตุ๊ก
เฮ้ยไอ้นี่มันคิดว่า มันคิดว่าตัวเองเก่งวะมันคิดว่าตัวเองเก่ง นี่แค่แค่หลบตรงเนี้ยก็ก็
อ๋ออันนี้ไง
คิวได้แล้ว
teleport ที่ว่ามันคือ teleport ได้ไงใช่ไหมไม่เจอยัง เจอไก่แล้วเจอไก่แล้ว
เฮ้ยอะไรอะไร
ช่วงนี้ขายแค่นั้น
จะตุยเลือดจะตุยเหรออุ้ย ไอ้ <laughs> ดาบไอ้ดาบไฟฟ้าเนี่ยเห็นไหม เออ
ไม่อยากไม่อยากไม่อยาก
อืม
อ๋อ
มา
ไอ้เหี้ยแม่ง อ๋อโดนกดหัวเฉย
เจอกันที่ร้านตัดผมนะ เจอกันที่ร้านตัดผมนะไอ้น้อง เจอกันที่หลังขยะ
อ๋อ
มาเรามานัดกันตัดผมมาเร็ว อยู่ร้านตัดผมเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
ไปอยู่ตรงนี้
ออกมาเร็ว ไม่ไม่มาเนี่ยฮะ เฮ้ยเฮ้ยยังไงมีคนมามีคนมา มันจะมาท้าประลอง เอ้า ไม่มีใครมาเลยใช่ไหมทำไมไม่มากันทำไมไม่มากันโอ้ยอยู่ร้านตัดผมไม่โดนหรอกเว้ย เอ้า เออมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ
ดาบ
อุ้ย <laughs> ระยะชิดไง
นะ
ระยะชิด
เมื่อไหร่จะตายก็อืม
ระระยะประชิดไงไงล่ะ
เอาอยากตายเว้ยอยากตาย
เอ้ย พูดเองนะ พูดเองนะพูดเองนะ โอ้ยโดนตาย โอ้เย่ โอ้เย่เอา <laughs> มันไม่อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเพิ่งจะเกิดเอง
อุ้ย
เพิ่งจะเกิดเอง ไม่ทำอะไรเลยอ๋อ
มีกันมา ดู
อะไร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 เอ้ย
ขอ ชอบกันนู่น
อืม
กูทำไมตาย
นะ อะไร น่าสงสารน่าสงสาร ตายไปดีแล้วเฮ้ย เจอกันที่ร้านเบอร์เกอร์ไอ้น้อง <laughs>
อุ้ยจะบังเกิดแล้ว
มาเด้มาเด้มาเด้ นั่นใครอ่ะหัวแดงๆอ่ะแดงๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งมีแต่ชื่อกูขึ้นเต็มเลย ทำไมกูเก่งจังวะกูเป็นใคร หนึ่งนะนันทานทางตาย
เรียบร้อย หัวเบอร์เกอร์มาเร็วร้านเบอร์เกอร์อยู่ที่ร้านเบอร์เกอร์ ตอนนี้อยู่ร้านเบอร์เกอร์รีบมาเร็ว ร้านเบอร์เกอร์เอาเฮ้ยมานั่งได้ด้วยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวนั่งรอแล้วกัน
ไม่รอกูเลย
นั่งแล้วก็โยนมีดไม่ต้องทำอะไร เอาหยุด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 เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะกูไปไหน
เอาไปไหนอ่ะ
กูไปอยู่บนหลังคาเลย
เออเอา
เจอกัน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอ้าเหี้ยกูจะระบาดไปหลังคา
ไม่รู้
ทำไมกูเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่รู้เหมือนกันเป็นอย่างนั้นได้ไงไม่รู้ มาดิ
อยู่ที่เดิมใช่ไหม เออ
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวนี้มัน ฆ่าไม่ได้สักทีเลย
ทำ
โดนแต่มีดมันเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกอัดแล้วเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไป เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตเลิกอัดก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป โอเคครับ
ได้ได้
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ
อีไล
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ย เอ้า โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เอ้า <laughs> สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ